สองหนุ่มเขาไป สองหนุ่มเขาไปตัดผม
โอ้โหเต็มหน้า
ตามนี้
สรุปว่า
เป็นไรลูก
เขาไปยิงของเขา
หนูเอาไปยิงเสาไฟฟ้าลูก แล้วเวลาผู้ใหญ่เตือนน่ะหนูก็ไม่ฟังไม่ทำตามด้วย
ได้ถูกไม่ได้ห้ามโดนหน้า
น้องพี่ไม่อยาก
สูงสูงลูกนาราสูงสูง
อืม
ไม่เป่าอีกแบบ
ไปได้ก่อนลูก
มุ้ยสวัสดีค่ะ พี่บีมบ้านหนูที่ลำพูนฝนตกหนักมากเลยค่ะ
แป๊บนึงรอเวลา
คันคัน
รอเวลานาราไม่เอาไม่เอาไม่ยิงลูก
เออใช่มันไม่ดี
มันไม่ดีแล้วมือมันไอ้นี่มันล้างยาก
ไม่มันล้างยากจริง
เหยียบนะเหยียบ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 
สูงสูงลูก
อะไรเนี่ยถ้ามันก็อดเล่นสิลูกไม่มีการเล่นที่ไหนที่มันไม่เลอะเทอะหรอกพี่ทีกับน้องพีหนูต้อง
อ่ะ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 เดี๋ยวเช็ดมือนะ
ยิงกันสองคน
ไม่งั้นนะโบกับป้าปุ๊กจะถือนะไม่ให้หนูถือ
หนูยิงให้เบบีเล่นด้วยแล้วหนูก็จะเดินไปเดินมา
ใช่ไหนวะโบ
เวลายิงอะยิงอยู่กับที่
อันเนี้ยจริงๆมันไม่เลอะแต่เวลาเด็กมันเล่นมันไม่เลอะค่ะถ้าไม่ยกคือเด็กอะมันพอมันยิงยิงมันเมื่อยมันอย่างเงี้ย มันก็เลยหกเพราะมันเป็นรูข้างใน มันอันนี้มันดีตรงที่มันไม่ต้องใส่ถ่าน
อ๋อได้ได้
ไม่เป็นไรแต่นั้นถ่านหมดก็คือจบ อันนี้ใช้นิ้วเพื่อที่เราจะได้บริหารมือจะได้ไม่สั่น
เราหยดมาเล่นฝั่งนี้ มานี่ พีพี stop มันไปรบกวนคนอื่นเขา หยด
อ่ะอยู่ตรงนี้เรายิง ยิงมาทางนี้
ไปยิงทางโน้น
ไปทางนี้ลูกไปทางโน้น
น้องพีถ้าหนูจะยิงอ่ะหนูจะ
ไปไหนอะลูก
คุณแฮรินบอกว่ารอ ซี เอฟ เสื้อแบบนี้นะคะอ่ะเสื้อแบบนี้ก็คือ
น้องพีสูงสูงลูก ออยจะให้ว่าอะไรนะนนท์